สวัสดีค่ะมาพบกับเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้หนูจะพามาดูวิธีการยืนยันตัวตนผ่านหมายเลข บัญชีธนาคารกรุงไทยกันนะคะ ก็วันนี้อันนี้เป็นวิธีสุดท้ายเลยนะคะ ที่เราทำผ่านนะคะ ก็จากเดิมนะคะมีอยู่สามวิธีนะคะ ก็คือการยืนยันตัวตนนะคะ ผ่านธนาคาร กรุงไทยเน็กนะคะ ผ่านแอปกรุงไทยเน็กแต่ว่าของเราโทรศัพท์ไม่รองรับนะคะ กับสองยืนยันผ่าน หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน อันนี้เราก็ไม่ผ่านนะคะ สแกนใบหน้าไม่ผ่านก็เลยมีวิธีสุดท้ายวิธีที่สามนะคะ การยืนยันตัวตนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ เราก็ไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีนี้ ว่าจะสามารถทำได้สำเร็จไหม ความจริงก็คือบอกเลยค่ะว่าสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นหน้าจอ เดี๋ยวเรามีรูปภาพของธนาคารกรุงไทยนะคะ ว่าเราไปเปิดกับเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย สาขาสุรินทร์มาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีสุดท้ายนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ธนาคารเองนะคะ ก็ลุ้นกับเราด้วยนะคะ ว่าจะยืนยันตัวตนผ่านไหมนะคะ แล้วก็เป็นวิธีสุดท้ายที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่พร้อมกับการยืนยัน แล้วเราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ G Wallet นะคะ เติมเงินลงใน G Wallet อาจจะ ใช้ในการเที่ยวด้วยกันนะคะ หรือว่าจะรอ คนละครึ่งเฟสสองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ จากเมื่อความเดิมที่แล้วเลยนะคะ เราสมัครของเราลงทะเบียนของเราเที่ยวด้วยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะ เนื่องจากว่าเราต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่ง เราก็ต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังนะคะ นี่ใครที่ยืนยันตัวตนไปแล้ว ผ่านก็ได้ใช้กันทุกคนแล้วนะคะ ยังมีบางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่ยังยืนยันตัวตนไม่ผ่าน มีใครเป็น เหมือนกันหรือเปล่านะคะ นี่ก็จะเป็นการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านะคะ ที่ใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนยืนยันนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตนเลยนะคะ ก็พบว่าอุปกรณ์ของท่านนะคะ ไม่รองรับการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านะคะ ดังนั้นเราจะต้องจำเป็นที่จะต้องติดต่อสาขานะคะ เจ้าหน้าที่ธนาคารทุก สาขาในจังหวัดสุรินทร์นะคะ เอาที่อยู่ใกล้ที่เราสะดวกนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็เมื่อวันที่หกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เขาก็ได้มีการวิธีการยืนยันตัวตนด้วยง่ายๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปหาเจ้าหน้าที่สาขานั่นก็คือให้เรายืนยันกับตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ธนาคารนะคะ อันนี้ ตู้ตัวใหม่ๆก็จะเป็นสีเทาๆตัวตรงนี้มาได้เลยนะคะ ก็จะมีตู้ยืนยันตัวตน confirmid อยู่ขึ้นมาให้เห็นได้สังเกตได้ชัดเจนเลยนะคะ อันนี้ก็ เรายืนยันตัวตนที่ตู้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเสียบบัตรเท่านั้นนะคะ ธนาคารก็ได้รับข้อมูลของท่าน แต่ว่าถ้าทำไม่สำเร็จเราก็สามารถ เอ่อลองตู้ที่สามที่สี่นะคะ ในสุรินทร์ของเรามีอยู่สี่ตู้นะคะ สาขาสุรินทร์มีอยู่สี่ตู้หนู ลองตู้แรกไม่ผ่านก็มาลองตู้ที่สองอันนี้ค่ะ ก็จะมีตู้สแกนบิลจ่ายนะคะ ก็จะเป็นตู้ยืนยันตัวตน confirmid ก็จะอยู่ปุ่มตรงกลางนี้เลยนะคะ ก็จะเพียงแค่เสียบบัตรประชาชนนะคะ ให้เรายอมรับแล้วก็บัตรประชาชนของท่านนะคะ ก็ให้เราตอบตกลงตามที่ ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะนี้อันนี้วิธีการสแกนใช่ไหมคะ หาว่าทำไมเราจะรู้ได้ยังไงว่า สุรินทร์ของเรามีตู้ธนาคารอันไหนบ้างที่ยืนยันตัวตนเลย ก็หลักๆเลยสันนิษฐานไว้เลยว่ายังไงสาขาสุรินทร์ของเราจะต้องมีแน่นอนนะคะ ซึ่งในสุรินทร์ของเราก็จะมีอยู่สองที่นะคะ คือที่โลตัสสุรินทร์นะคะ แล้วก็ต่างอำเภอด้วยอันนั้นไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เรา search ในของสุรินทร์สุรินทร์เราก็จะมีอยู่สองสาขาสองที่นะคะ คือธนาคารสาขากรุงไทยสาขาสุรินทร์เลยนะคะ ใกล้ ประปาสุรินทร์นะคะ อันนี้ก็มีอยู่สี่ตู้ให้เราเลือกเลยนะคะ โดยไม่ต้องรอคิวนะคะ ก็ถ้าใครยืนยันตัวตนผ่านที่ตู้แล้วก็สามารถไปดำเนินการต่อที่แอปพลิเคชันได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปหาเจ้าหน้าที่ธนาคาร แต่ว่าเรายืนยันที่ตู้เสร็จแล้วก็ยังไม่จบนะคะ มันต้องต้องติดต่อไอ้ต้องให้เราไป confirm ที่แอปพลิเคชัน ดังนั้นเรามีปัญหาที่อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือของเรา เราก็เลยต้องไปหาเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ ก็รอคิวนิดนึงนะคะ เพราะว่าการ ทำธุรกรรมตรงนี้จะมีคนที่ติดปัญหายืนยันตัวตนไม่ผ่านกันเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรา จะรอรอเจ้าหน้าที่กันก่อนนะคะ อันนี้ก็น้องๆรอคิวกันนะคะ อันนี้ทุกท่านเลยที่เราได้อยู่สอบถามได้ฟังใกล้เคียง อันนี้ก็จะบอกว่ายืนยันตัวตนไม่ผ่านนะคะ บางคนเขาก็ให้เจ้าหน้าที่เคลียร์แอปนะคะ ด้วยการเคลียร์เลขบัตรประชาชนกับ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะกดปุ่มเคลียร์ให้ แล้วให้เราไปเข้าใหม่ บางคนก็จะยืนยันได้ทันที แต่ว่าของเสี่ยวเหยาเองของหนูเองนะคะ ก็ทั้งปลดล็อกแล้วก็เคลียร์แอปทุกอย่างแล้วเข้าไปใหม่ก็ยังไม่ได้นะคะ ก็คือวิธีสุดท้ายนั่นนะคือต้องเปิดบัญชีธนาคารนะคะ อันนี้ก็จากการยืนยันตัวตนนะคะ การเข้าใช้ G-Wallet นะคะ แอปเป๋าตังธนาคารกรุงไทย จากเดิมนั้นจะมีอยู่สอง สองวิธีนั่นก็คือยืนยันด้วยธนาคารกรุงไทยกับหมายเลขบัตรประชาชนให้เราเลือกเพื่อความสะดวกนะคะ ถ้า แต่ว่าเมื่อพฤศจิน่าจะหลังวันที่หกนี่แหละค่ะที่มีอยู่สามกรณีเพิ่มมาอีกแอปหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มวิธีการยืนยันสามตัวเลือกนะคะ นั่นจะต้องโหลดแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะคะที่ Play Store หรือระบบ iOS นะคะ อันนี้ เราเลือก อันแรกใช่ไหมคะกรุงไทยแอปเราแอปไม่รองรับก็ไม่ผ่านอยู่แล้วบัตรประชาชนที่ต้องสแกนใบหน้าก็ไม่ผ่าน ก็เลยมีตัวเลือกสุดท้ายนะคะ ก็คือผู้ที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ เราก็เลือกตัวตรงนี้เลยทางเลือกสุดท้ายเรามาลุ้นกันเลยนะคะ เพราะว่า พอเราเลือกแล้วก็จะมีการยืนยันตัวตนให้เลือกแบบ username กับ password เราไม่แน่ใจว่า username จะใช้ตัวไหนเราก็เลยเลือกอีกปุ่มหนึ่งคือกดตรงนี้ค่ะ ให้เรากดมาที่ ปุ่มอันนี้เลยค่ะ ให้เรายืนยันตัวตนด้วย card number หมาย card number ตรงนี้หมายถึงว่าหมายเลขบัตร ATM สิบหก หลักของเรา นะคะ สิบหก หลักของเราให้เรานำมาใส่นะคะ ส่วนรหัส PIN ก็คือหมายเลขรหัสผ่านบัตร ATM ของเราบัตรเดบิตของเรานะคะ Citizen ID นั่นก็คือ บัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของเรานะคะ แล้วให้เราใส่ลงไป Birth Date นะคะ ก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ ก็ยืนยันตัวตนด้วย สี่ อันตัวนี้นะคะ ง่ายๆมากเลยนะคะ เราเพิ่งมารู้วัน ท้ายๆนี่แหละค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นการ confirmid นะคะ เขาก็จะบอกว่าบัญชีของเราเรามีบัญชีกรุงไทยนะคะ เขาก็จะส่งมาตามหมายเลขตรงนี้ ให้เรารอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะส่งรหัส โอ ที พี หก หลักมาให้เรา จากนั้นเราก็จะใส่เลข โอ ที พี ตามข้อความส่งมาให้ของเรานะคะ นี่แหละค่ะ เราก็ ข้อความตรงนี้เกือบจะสำเร็จแล้วก็เริ่มมีความดีใจแล้วนะคะ บัญชีกรุงไทยติ๊กถูกได้แล้วนะคะ นั่นก็หมายความว่าเราเติมเงินสามารถเติมเงินเข้า G-Wallet ได้แล้วนะคะ นี่ก็ถือว่า ดีมากๆเลยนะคะนี่ อ่าจากนั้นนะคะเราก็นี่ค่ะยินดีนะคะในการคุณเปิดใช้แอปเป๋าตังได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการ ยืนยันบัญชีด้วยธนาคารกรุงไทยนะคะ อันนี้สำหรับใครที่ยัง ยืนยันตัวตนไม่ผ่านสักทีนะคะ แล้วก็คนละครึ่งรอบสองที่จะ เปิดให้ลงทะเบียนนะคะเฟสสองถ้าใครยัง ไม่เคยได้รับเลยนะคะ หรือว่าลงเฟสหนึ่งไปแล้วไม่สำเร็จนะคะ ก็สามารถมารอลงทะเบียนรอบสองนะคะจำนวน ห้า ล้านสิทธิ์ได้กันนะคะ ระหว่างในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อันนี้เป็นการเตรียมตัวนะคะ ก็เราเที่ยวด้วยกันกับคนละครึ่งก็สามารถยืนยันตัวตนด้วยแอปเป๋าตังของเราได้เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ก็มีข่าวคราวการยืนยันตัวตนนะคะ บัญชีธนาคารกรุงไทยมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อสงสัยใดๆก็สอบถามหนูได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามผู้รู้ถ้าไหนรู้เดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ